ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม ROBLOX ใน map One Piece Game กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะนะทุกคนก็หัวข้อคลิปนะครับผมก็คือ สรุปอัปเดตนั่นเองนะผมมันไม่ใช่อัปเดต2ฮะมันเป็นคล้ายๆเหมือนแบบว่า challenge หรือเปล่าไม่รู้อ่ะมันเป็นอัปเดต จะถามว่าใหญ่ไหมมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า ทางผู้พัฒนาเหมือนเขาจะบอกว่าเป็นอัปเดตใหญ่สำหรับเขาละมั้งก็เดี๋ยวเราจะมาบอกครับผมว่าตัวเกมนั้นได้อัปเดตอะไรไปบ้างแล้วเพราะว่าดูเหมือนว่าระบบเกมจะถูกอัปเดตไปเยอะมากเลยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอฝากท่านผู้ชมนั้นกดไลค์กดติดตามนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งและคลิปทั้งหมดจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะทุกคนนะใครอยากพี่ทำคลิปอะไรนะทุกคนนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอกันก็ภายในคลิปวิดีโอนะครับผมก็ เราจะเข้าไปดูนะครับผมตัดไปที่ Discord นะเดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับว่าใน Discord เขาพูดคุยอะไรกันนะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ภายใน Discord กันแล้วนะทุกคนนะโอเคนี่ก็จะเป็นDiscord ของเกมนะฮะ One Piece Game นั่นเองนะผมเขาได้โพสต์เมื่อ เขาได้โพสต์ตอนเวลาประมาณ บ่าย 2:51 นั่นเองนะผมวันนี้นี่แหละฮะตอน บ่าย 2:51 ก็จะเป็นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะอัปเดตนี่แหละอัปเดตอันนี้นี่แหละ <laughs> มันอ่านว่าอะไรล่ะก็อันนี้เลยฮะมันก็คือ big อัปเดตใหญ่นั่นแหละเอาง่ายๆอัปเดตใหญ่มาเดี๋ยวเรามาแปลให้ดูนะครับผมก็อัปเดตนี้มีแจกโค้ดด้วยนะทุกคนนะนี่โค้ดอยู่นี่นะฮะ New Code 40 ไลค์นะผมให้ 150,000 เบลีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นบนหน้าจอให้นะทุกคนนะโอเคก็สามารถไปใส่กันได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาจะมาแปลนะผมว่าอันนี้เนี่ยมัน แก้ไขอะไรไปบ้างทางด้านของระบบตัวเกมนะทุกคนโอเคก็มาอยู่ใน Google นะครับผม Google แปลนั่นเองก็นะผมบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะผมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ อัปเดตแรกนะผมตอนนี้เนี่ยฮะเอเนลเนี่ย drop ผล drop โพจริงๆแล้วนะผมเพราะว่าเมื่อวานที่มันอัปเดต 1.5 ไปเนี่ยมันมี bug นะฮะ bug ก็คือมันไม่ drop โพนะครับผมมันยังไม่ drop โพนะมันเป็น bug ตอนนี้ก็สามารถไปตีเอเนลเพื่อให้มัน drop โพได้แล้วนะทุกคนต่อไปนะผมเป็น UL ร้านค้าใหม่ล่าสุดนะทุกคนนะก็คือ ที่พี่ spoil อัปเดตนะฮะ spoil อัปเดต2ไปคลิปอัปเดต1นั่นแหละที่พี่ spoil ไปนะครับก็เป็นหน้าสุ่มผลหน้าร้านค้าสุ่มผลปีศาจนั่นเองนะฮะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ให้ดูเนี่ยครับผม Fruit Shop ครับมาตรงคำว่า Fruit Shop กดไปนี่ครับผมหน้าสุ่มผลปีศาจก็จะประมาณนี้รู้สึกว่าผลปีศาจจะเปลี่ยนโมเดลหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะก็จะมี remove fruit ถ้ามี remove fruit ด้วยแล้วก็จะมี sell ครับผม spin fruit spin fruit ก็ดูเหมือนว่า <laughs> ไอ้ร้านที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันต้องเสีย Robux นะทุกคนนะเสีย Robux และ remove fruit ล่ะ รีมูฟฟุตเลยครับ รีมูฟฟุตก็เสีย Robux เหมือนกันนะเอาก็สรุปง่ายๆครับผมไอ้ร้านตรงเนี้ย เสีย Robux ครับก็คือถ้าอยากสุ่มผลเนี่ยก็กดตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อเอา Robux เนี่ยมาสุ่ม ก็เอาง่ายๆมันไม่ใช่ร้านสำหรับ ที่จะต้องเอาเงินฟรีในเกมมาสุ่มครับผมก็คือเสียตังค์มาสุ่มนั่นแหละเอาง่ายๆนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ หน้าต่างขายผลปีศาจนั่นเองนะก็จะแบบนี้เลยโอเค เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าอัปเดตต่อไปอะไรนะทุกคนนะก็คือ อัปเดตที่3ครับผม 1,000 ล้าน cap บนค่าหัวนะครับผมก็คือ ใครหลายๆคนที่สังเกตนะตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เนี่ย ของคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเช่น 800M 800 เอ้ย 800B 500B อะไรเงี้ยหรือแบบว่า 10B นะครับผมตอนนี้มันได้ทำการปรับให้มันเหลือเพียงแค่ 1B แล้วนะทุกคนนะให้มันเหลือแค่ 1,000 ล้านค่าหัวมันตันแค่ 1B แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องสงสัยนะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยฟาร์มค่าหัวไปตั้ง 20B แล้วทำไมกลับมาอยู่ 1B เพราะว่าทางเกมเขาได้อัปเดตให้มันเหลือเพียง 1B นะครับผมสำหรับใครที่ฟาร์มจนไปถึง 20B มันก็จะกลับมาเหลือ 1B ใหม่ก็ระวังโดนล่าค่าหัวกันด้วยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตต่อไปนะผม อัปเดตต่อไปนะผมก็คือผลไม้เนี่ยหายากนะก็คือทำให้ผลไม้เนี่ย ก็คือเขาจะมาบอกว่าเนี่ยผลไม้เนี่ยอะไรมั่งที่มันหายากขึ้นนะทุกคนก็คือแต่ก่อนเนี่ยผลไม้เนี่ยมันไม่มีผลไม้หายากนะปกติก็หาได้แบบปกติเลยโอกาสออกก็พอๆกันตอนนี้มันได้ปรับมาให้มันออกง่าย ออกตาม rate แล้วนะคนนะก็ผลไม้นะครับผมมีนะฮะ Legendary นะผมก็คือระดับตำนานนะ ก็จะมีผลฟินิกซ์แล้วก็ผลสั่นนะทุกคนก็คือแผ่นดินไหวเนี่ยเห็นไหม 10% นะโอกาสออกประมาณ 10% สำหรับผลฟินิกซ์แล้วก็ผลสั่นสะเทือนของหนวดขาวนะผมต่อไปนะผม ผล เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอระดับ หายากนะครับผมเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 35% นะผมก็จะมีผลไฟนะผมผลแมกมาผลน้ำแข็งแล้วก็จะมีผลแสงแล้วก็ผลสายฟ้านะทุกคน นะครับผมต่อไปนะก็ผล common นะผล common นะก็โอกาส drop อยู่ที่ประมาณ 55% นะผมก็จะมีผล ชอปเปอร์นะเอ้ยไม่ใช่ชอปเปอร์ผลบากี้ผลบากี้แล้วก็ผลล่องหนแล้วก็ตามด้วยผลบาเลียนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคอัปเดตต่อไปนะผมก็จะทางด้านของบอสใหม่นะทุกคนนะบอสใหม่มาบอสใหม่ก็คือหัวหน้าโจรกอริลล่านั่นเองนะผมหัวหน้าโจรทะเลทรายมา มันเป็น หัวหน้ามันมี2หัวหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะว่ามันบอสใหม่มี2ตัวหรือว่ามีตัวเดียวก็เพราะว่าบอสใหม่ก็คือหัวหน้าโจรกอริลล่า น่าจะมี2ตัวครับก็คือหัวหน้าโจรกอริลลาน่าจะอยู่เกาะเริ่มต้น แล้วก็ตัวที่2เนี่ยเป็นหัวหน้าโจรทะเลทรายนั่นเองนะครับผม ก็สามารถไปตีได้นะทุกคนนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปดู quest นะว่าค่าทำ quest เนี่ยมันเท่าไหร่นะทุกคนต่อไปอัปเดตที่6นะทุกคนนะปิดการใช้งานผลไม้ drop จนกว่าเราจะแก้ไขนะทุกคนก็คือช่วงนี้มันมี bug นะทุกคนนะ bug ก็คือเสกผลนะก็คือเสกผลนะ drop ผลมารัวๆนั่นเองที่แบบเคยมีคนทำคลิปอะไรพวกนี้ตอนนี้เขาได้ทำการปิดนะครับผมก็คือผลไม้ drop จาก กล่องนั่นเองแล้วก็ใต้ต้นไม้อะไรพวกนี้ผมก็จะไม่สามารถหาได้จนกว่าจะมีอัปเดตต่อไปมาบอกนะก็จะได้แค่ตอน ไปสุ่มผลนะ ก็จะได้ผลปีศาจแค่ตอนสุ่มผลประมาณนี้แล้วก็อัปเดตที่7นะทุกคนนะ cooldown นะผม PVP หากผู้เล่นคนอื่นฆ่าคุณคุณจะไม่สามารถ PVP ได้เป็นเวลา5นาทีปิดใช้งานการฆ่าจุดกำเนิดที่เป็นพิษ ก็คือเนี่ยเวลาเราโดน PVP นะฮะปกติพอเราโดนฆ่าปุ๊บเราก็จะโดนฆ่าไปเรื่อยๆฆ่าไปเรื่อยๆใช่ไหมตอนนี้มันได้อัปเดตนะทุกคนนะเราโดนฆ่าปุ๊บมันก็จะ ไม่สามารถ โดนฆ่าได้อีกเป็นเวลา5นาทีจนกว่าเนี่ยเราจะต้องมาเปิดฟังก์ชันไอ PVP เขาไม่ได้บอกนะว่าสามารถเปิด PVP ต่อได้หรือเปล่านะก็ น่าจะยังเปิดไม่ได้เนาะก็น่าจะแบบตามที่เขาบอกมานั่นแหละก็ cooldown ไป5นาทีก็คงจะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะผมก็คือท่าของผลสั่นนะผมได้รับ buff นะความเสียหายระยะเพิ่มขึ้นนะก็คือเพิ่มของระยะให้มันกว้างขึ้นที่แรกมันพี่รีวิวทางด้านของผลสั่นไปแล้วนะมันก็กว้างอยู่แล้วครั้งนี้มันจะกว้างอีกอย่างนั้นเหรอแล้วก็มีทางด้านของ damage เพิ่มขึ้นนะ ความเสียหายจากคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยได้รับ buff และเพิ่มความเร็วเป็น2เท่าโอ้โหโกงกว่าเดิมดิก็จะแบบขึ้นเนี่ยมันก็จะมาปะทะกันเร็วขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะ มันก็จะเริ่มมีคนมาใช้ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอาจจะเอามาใช้ล่าค่าหัวก็ได้นะเนี่ยมันกว้างขึ้นเนี่ย แล้วก็นะครับผมการเคลื่อนไหวของบีเซนโตนะผมได้รับการปรับปรุงใหม่ก็คือที่พี่รีวิวไปนั่นเองนะผมดาบบีเซนโตอาวุธบีเซนโตของหนวดขาวเนี่ยปกติมันตีเร็วอยู่แล้วนะแต่มันเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกเป็น เนี่ยได้รับการปรับปรุงใหม่นะฮะ น่าจะเพิ่มทางด้านของ เดี๋ยว เอายังอ่านไม่หมดนี่หว่าบีเซนโตได้รับการปรับปรุงใหม่เพิ่มโมเดลปิก้าใหม่แล้วก็โพลเนี่ยได้รับการ buff เล็กน้อยลด cooldown ท่าที่2โหก็คือบีเซนโตเนี่ยมันเพิ่มโมเดลปิก้าใหม่เหรอก็คือมันเพิ่มโมเดลมาใหม่นะอันนี้ก็ไม่รู้มันเพิ่มโมเดลอะไรมาเนาะ ก็สามารถ เอามาลองเล่นกันดูได้นะทุกคนนะใครที่อยากเล่นก็นั่นแหละฮะไปตี drop จากบอสหนวดขาวนั่นเองอยู่เกาะมารินฟอร์นั่นเองแล้วก็โพนะผมได้รับการ buff เล็กน้อยนะลด cooldown ในท่าที่2ก็คือท่าที่2เนี่ยมันจะกดไวขึ้นนะครับผมลด cooldown ได้ ตีเร็วขึ้นประมาณนี้นะผมก็ อัปเดตก็มีแค่นี้ฮะก็แจกโค้ดนะผม40ไลค์นะก็ได้ประมาณ 150,000 เบลีนั่นเองนะครับผมรหัสเก่าทั้งหมดจะหมดอายุนะครับผมก็คือถ้าโค้ดใหม่มารหัสเก่าทั้งหมดหมดอายุทันทีนะฮะประมาณนี้ที่เขาแจ้งนะก็สามารถไปใส่กันได้นะทุกคนสำหรับโค้ดในตอนนี้นะครับผมก็ รีบๆใส่ก่อนที่มันจะหมดอายุก็อัปเดตก็จะมีแค่ประมาณนี้นะผมก็เหมือนว่าเขาจะ อัปเดตอะไรมาใหม่นะผมก็คือระบบเทรดเหรอ เหมือนจะมีระบบเทรดด้วยนะทุกคนนะนี่ไง อาจจะไว้เทรดของก็ได้อันนี้ไม่รู้นะทุกคน เนี่ยเขาเพิ่งส่งมาให้น่าจะเป็น trade เนาะ trading ไหม น่าจะเป็น น่าจะสามารถ trade ดาบหรือผลปีศาจให้กันได้มั้งอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็เขาก็ไม่ได้มาบอกอะไรมากมายนะทุกคน ก็อัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนอัปเดตของ อัปเดตใหญ่ของOne Piece Game นั่นเองนะผมหากท่านผู้ชมชื่นชอบนะผมฝากกดไลค์ให้แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเช่นเดียวกันนะเวลากดติดตามจะได้ มาทันข่าวสารเกมแบบต่างๆแล้วก็จะมาทัน stream พี่ด้วยนะทุกคนนะโอเคก็ถ้าคลิปวิดีโอนี้ปล่อยลงก็อาจจะจากนั้นพี่ก็คงจะ stream นั่นแหละนะทุกคนนะโอเคก็ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็สำหรับคลิปวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ